อัปเดตความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ Official Leeds United ประกาศคว้าตัว SeanLongstaff กองกลางจาก Newcastle United มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวราว 12 ล้านปอนด์ โดยเซ็นสัญญา 4 ปี ลองสตาฟวัย 27 ปี นับเป็นนักเตะใหม่รายที่ 5 ของลีดส์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เจ้าตัวได้ฝากข้อความถึงแฟนบอลผ่านโซเชียลมีเดียว่า ยินดีมากที่ได้มาที่นี่ และแทบรอไม่ไหวที่จะได้เริ่มเล่น แล้วเจอกันที่เอลแลนด์โรด Marching on together
อาร์เซนอลปิดดีลคว้าโนนี่มาดูเอเก้ร่วมทัพค่าตัว 48 ล้านปอนด์ อาร์เซนอลแถลงการยืนยันการเซ็นสัญญาคว้าตัวโนนี่มาดูเอเก้ปีกดาวรุ่งวัย 23 ปีจากเชลซีอย่างเป็นทางการ โดยค่าตัว 48 ล้านปอนด์และมีส่วนเสริมเพิ่มอีก 4 ล้านปอนด์ โดยมาดูเอเก้จะค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมจนถึงปี 2030 ผมทำตามสัญชาตญาณและผมเชื่อว่านี่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มาดูเอเก้กล่าวถึงการย้ายทีม การเซ็นสัญญาครั้งนี้ทำให้การใช้จ่ายของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์พุ่งสูงขึ้นเกือบ 200 ล้านปอนด์แล้ว และคาดว่าจะมีนักเตะใหม่อีกอย่างน้อย 2 รายตามมาในไม่ช้า โดยยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับปีกซ้ายเพิ่มเติม อย่างแอนโทนี กอร์ดอน หรือโรดริโก รวมถึงเอเบเรชี เอเซ่ อนาคตลุยส์ ดิอาซกับลิเวอร์พูลยังไม่แน่นอน บาเยิร์นมิวนิกยังคงเดินหน้าเจรจาในการคว้าตัว บาร์เซโลนายังรอจังหวะจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ข้อมูลรายงานข่าวจากมิเรอร์ฟุตบอล สถานการณ์ของลุยส์ ดิอาซเริ่มตึงเครียดหลังลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอแรกจากบาเยิร์นมิวนิกที่ยื่นมา 58.6 ล้านปอนด์ โดยหงส์แดงตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 86 ล้านปอนด์ ทีมเสือใต้ยังไม่ยอมถอย พร้อมนัดถกกับลิเวอร์พูลเพิ่มเติม และมีรายงานว่าดิอาซตอบรับเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมดังเยอรมันแล้ว ทางด้านบาร์เซโลนายังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ทีมไม่พร้อมจ่ายเกิน 60 ล้านยูโร ทำให้การย้ายทีมยังไม่แน่นอน ขณะที่ดิอาซเริ่มไม่มีความสุขกับสถานะสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ ดีลนี้อาจขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นฮูโก เอกิติเก้ได้หรือไม่ หากปิดดีลสำเร็จ การปล่อยดิอาซให้บาเยิร์นอาจเกิดขึ้นทันที
มิลานสนคว้าฮอยลุนหลังแมนยูปิดดิวไบรอัน เอมเบอโมกลับมาเป็นข่าวย้ายทีมอีกครั้งสำหรับรัสมุส ฮอยลุนกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุด The Sun Football News รายงานว่า AC มิลานทีมดังจากลีกอิตาลีกำลังพิจารณาคว้าตัวรัสมุส ฮอยลุนไปร่วมทีม หลังทีมปีศาจแดงมีการประกาศบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาไบรอัน เอมเบอโมปีกตัวเก่งจากทีมเบรนท์ฟอร์ดแม้ฮอยลุนจะยืนยันความต้องการที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปแต่การมาของเอมเบอโมและมาเทฮุสคุนยาจะทำให้โอกาสในการลงสนามของเขาน้อยลง
เชลซีและอาร์เซนอลกำลังติดตามสถานการณ์ของชาวิซิมอนส์เพลย์เมเกอร์วัย 22 ปีจากแอร์บีไลป์ซิกอย่างใกล้ชิดหวังคว้าตัวร่วมทีม ชาวิซิมอนต้องการย้ายไปเล่นพรีเมียร์ลีกโดยความต้องการที่จะได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกคาดว่าค่าตัวปัจจุบันชาวิซิมอนส์ประเมินไว้ราว 60 ล้านปอนด์ซิมอนส์ได้มอบหมายให้เอเย่นต์ของเขา
หาต้นสังกัดใหม่ในอังกฤษ แต่ปัจจุบันยังไม่มีข้อเสนอหรือการเจรจาอย่างเป็นทางการจากทีมใด ทางด้านบาร์เซโลนาและบาเยิร์นก็แสดงความสนใจเช่นกัน แต่เจ้าตัวต้องการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมากกว่า ข้อมูลรายงานข่าวจากเดอะซันและฟาบริซิโอ โรมาโน
แมนซิตี้สนคว้าเจมส์แทรฟฟอร์ดทำนิวคาสเซิลอาจถอนตัว Daily Mail Sport สื่อดังจากอังกฤษรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจยุติการคว้าตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่ หลังจากที่ยังไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ และแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตต้นสังกัดของนักเตะแสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวกลับไปแมนซิตี้มีเงื่อนไขซื้อกลับแทรฟฟอร์ดอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์แต่ต้องการเจรจาขอราคาที่ต่ำกว่านั้น การเข้ามาของซิตี้ทำให้สถานการณ์ย้ายทีมของแทรฟฟอร์ดซับซ้อนยิ่งขึ้น ข้อมูลรายงานข่าวจาก Daily Mail